เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้เหมือนกันทุกคน ไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนอื่นเชื่อมต่อให้หรอก เพราะว่า Higher Self เขาอยู่กับเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เข้ามาในเส้นทางของการตื่นรู้ ย่อมจะมีการสับสนอยู่พอสมควรว่าจะสามารถเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้อย่างไร คนที่ตื่นรู้แรกๆเนี่ยก็จะแสวงหาครูบาอาจารย์หรือแม้แต่ใครก็ตามที่สามารถที่จะทำให้เขาสามารถเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้ แต่ว่ารู้หรือเปล่าว่า Higher Self เขาอยู่กับเรา เราสามารถเชื่อมต่อกับเขาได้ทุกๆเวลา ถ้าเกิดว่าเราฝึกมากพอ ทีนี้เวลาที่เราเชื่อมต่อเนี่ย หลายคนก็อาจจะไม่รู้ว่ามันสามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆเลยแค่เรารู้สึกดีกับตัวเอง เรารู้สึกรักตัวเอง เรารู้สึกว่าเออเราไม่ได้อยู่คนเดียว เราสามารถคุยพูดคุยเหมือนกับแรกๆที่เราอาจจะรู้สึกว่าเรา คุยคนเดียว แต่เราก็ต้องฝึกคุยคนเดียวนะ เหมือนฝึกคุยที่หน้ากระจกฝึกคุยพูดกับตัวเองหรือถามคำถามกับตัวเอง อันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมต่อกับกับ Higher Self ของเราแล้วนะ เพราะว่าเขาอยู่กับเราตลอดเวลาเขารักเรามาก เขารอให้เราเข้าไปเชื่อมต่อกับเขา เอ่อ แต่ว่า <coughs> คนที่ฝึกสมาธิอยู่บ่อยๆ อยู่กับลมหายใจบ่อยๆ อันนี้ก็ เอ่อ เป็นการเชื่อมต่อกับ Higher Self อยู่แล้วเนาะ คนที่ฝึกบ่อยๆอ่ะ เขาจะรู้สภาวะ แต่บางคนก็ไม่รู้นะว่าเชื่อมต่อกับ Higher Self เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าสภาวะของการเชื่อมต่อกับ Higher Self เนี่ยเมื่อเราเชื่อมต่อติดแล้วเนี่ย มันจะเป็นสภาวะของความนิ่งสงบ สงบเงียบภายในนะ หมายถึงว่าแม้แต่สภาวะแวดล้อมภายนอกที่สับสนวุ่นวาย เราอยู่กับคนหมู่มาก อยู่กับคนส่วนมาก เอ่อ แต่เราก็สามารถที่จะสงบนิ่งเบิกบานจากภายในได้ อันนี้เป็นสภาวะของเราสามารถเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้ หรือในทางปฏิบัติธรรม คนที่ฝึกเกี่ยวกับการดูลมหายใจ เกี่ยวกับการดูจิต รู้ทันสภาวะจิต รู้ทันความคิด เขาก็จะอยู่กับลมหายใจโล่งๆ ว่างๆ ความคิดเข้ามาฟุ้งซ่าน เขาก็จะรู้ทัน เนี่ยคือการเป็นสภาวะที่อยู่นิ่งๆ ว่างๆ แล้วก็เบิกบาน นี่คือสภาวะที่เชื่อมต่อกับ Higher Self แล้วนะ หลายคนก็อาจจะไม่รู้ เพราะว่า ศัพท์ของทางธรรม ที่เราได้เรียนกันมาหรือหรือเอ่อทางสากล ต่างประเทศ เขา ส่วนมากแล้วเขาจะไม่ได้แบบว่าพูดเหมือนกันสักเท่าไหร่ ทางธรรมเขาก็บอกให้อยู่กับลมหายใจอยู่กับการดูจิตดูความคิดของตัวเองแล้วพอคนเรามันไม่มีความคิดสมองมันก็จะโล่งๆว่างๆเพราะว่าความคิดเข้ามาฟุ้งเราฟุ้งเราก็รู้ทันความคิดอะไรเข้ามาเราก็รู้ทันสภาวะของพลังงานแบบไหนที่เข้ามามันก็เมื่อจิตละเอียดมันก็สามารถที่จะ จับสภาวะนั้นได้ ในเมื่อเราอยู่ในสภาวะแบบนี้นั่นก็หมายความว่าเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ Higher Self ได้การมีสติรู้เท่าทันความคิดนั่นแหละคือเราอยู่กับตัวของเราเองอยู่กับภายในของเราแล้วเมื่อเราหมั่นฝึกไปเรื่อยๆหมั่นฝึกฝนไปเรื่อยๆเชื่อมต่อกับตัวเองไปเรื่อยๆอยู่กับลมหายใจอยู่กับ ความรู้เนื้อรู้ตัวหรือ เอ่อ ที่เรียกว่าฝึกสติวิปัสสนาที่เราก็ไม่ค่อยจะถนัดเกี่ยวกับเรื่องของศัพท์แสงทางธรรมะสักเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่า สังเกตได้ว่า เอ่อเราก็จะฟังทั้งสองอย่างทั้ง ธรรมะที่เป็นของศาสนาพุทธและเอ่อเป็นการตื่นรู้เกี่ยวกับทางด้านจิตวิญญาณ แต่มันทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่พูดกันมา การปฏิบัติถึงแม้จะใช้คำที่แตกต่างแต่มันก็คือเส้นทางเดียวกันอันนี้เราเราลองหลายวิธี ที่จะสามารถเชื่อมต่อกับทางด้านจิตวิญญาณเพราะว่าอันนี้ทดสอบมาหลายวิธีมากแล้วก็ ล้วนแล้วแต่เอ่อเป็นวิธีที่สามารถเข้าสู่ การเชื่อมต่อของตัวตนภายนอกและภายในของเราได้เหมือนกัน เมื่อเราเชื่อมต่อสภาวะ ของจิตวิญญาณเรียบร้อยแล้ว เอ่อไม่จำเป็นที่จะต้องไป นั่งหลับตาแล้วเชื่อมต่ออย่างเดียวนะเพื่อนๆ เมื่อเราเชื่อมติดแล้วเนี่ยสภาวะของเราถึงแม้เราจะทำงานหรือทำกิจวัตรประจำวันเราก็สามารถเชื่อมต่อกับเขาได้เขาจะอยู่กับเราและเราจะรู้สึกว่าเราอะอยู่กับเขาตลอดเวลามันจะรู้สึกสงบนิ่งๆว่างๆเบิกบานสิ่งใดมากระทบมันก็ไม่มันก็ไม่เข้ามาทำให้เราเอ่อ ฟุ้งซ่านหรือหรือมีจิตที่ เอ่อ จิตไม่ตกอ่ะคือมันจะดำรงสภาวะ ของพลังงานที่แบบเรียกว่าความถี่สูงมันจะดำรงสภาวะของ ความเบิกบานจากภายใน ความ พลังงานใดๆที่มันเป็นพลังงานด้านลบอ่ะอันนี้มันจะสามารถแยกแยะออกได้เลยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ คือ <coughs> จิตเรา ไม่ได้ไปจับที่สภาวะพลังงานแบบนั้นแล้วเพราะว่าเราเชื่อมต่ออยู่กับภายในอยู่มันก็เลย พลังงานเหล่านั้นมันก็เลยไม่สามารถที่จะเข้ามาหาเราได้ เพราะงั้นถ้าเราเชื่อมต่อได้แล้วเราจะอยู่ที่ไหนมันก็เบิกบาน เราก็สามารถที่จะ อยู่กับ สภาวะภายในของเราได้ทั้งหมด อืม เพื่อนๆก็ลองฝึกดูนะ แล้วถ้าเกิดว่า ใครที่สามารถเชื่อมต่อได้แล้วเนี่ย มันก็จะ เอ่อ สามารถพูดคุยกับตัวเองได้อย่าง เอ่อ ไม่ได้รู้สึกว่ามัน ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแบบว่าเฮ้ยเพ้อเจ้อบ้าหรืออะไรประมาณนี้ มันสามารถที่จะ พูดคุยได้เลย ถามได้เลยว่าเฮ้ย เอ่อ วันนี้ วันนี้เราจะทำอะไรดี วันนี้เราจะ ยังไง เราสามารถที่จะถามตัวเราได้เลยนะ สมมุติว่าถ้าเราจะ ไปทำ ภารกิจอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะสอบถาม ถามกับ Higher Self หรือว่าปรึกษาของเขาได้เลยนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ พอเราแบบ ปล่อยวางคำถาม คำถามที่เราต้องการรู้ออกไปอ่ะ พอเราปล่อยวางแล้วอ่ะ เดี๋ยวปัญญามันจะมาเอง เขาจะ เขาจะบอกเราเองว่าจะต้องให้ทำยังไง เหมือนการฝึกสมาธิที่เรามีความสงสัยก่อนที่จะเข้าไปนั่งสมาธิก่อนที่จะเชื่อมต่อ เราก็พอจิตของเราสงบ เราก็ส่งคำถามเข้ามาจากภายใน เข้ามา ส่งคำถามเข้าไป เขาจะพาเราฝึก เขาจะพาเราฝึกเอง เพื่อนๆลอง ลองทำดูก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครที่สงสัยเกี่ยวกับการฝึกสมาธิเชื่อมต่อแบบไหน หรืออยากจะรู้เกี่ยวกับสิ่งใดลองส่งคำถามเข้าไปภายใน เดี๋ยว Higher Self เขาจะพาเราฝึก มันจะมา มันจะมาในรูปแบบของสำหรับของเราเองจะมาในรูปแบบเราอยากฝึกแบบนี้ เราก็ทำแล้วมันก็ได้ผล หรืออาจจะมาเป็นภาพในสมาธิแวบเข้ามามาในหัวอย่างเงี้ย อืม ก็พาให้เราฝึกแบบนั้นเลย อันนั้นน่ะคือเขาส่งคำตอบมาให้เรานั่นเอง แล้วเราก็ฝึกตามเขา เนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องไปถาม ใครเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับ Higher Self ของเราได้ เราไม่ต้องไปปรึกษาใครหรอก เราก็สามารถเชื่อมต่อกับเขา แล้วก็ ถามคำถาม เพราะว่า Higher Self ของเราเขา เขาฉลาดเขารู้ทุกเรื่อง เราถามเขาได้เลย แล้วเขาจะพาเราไปเอง ทุกสิ่งทุกอย่าง Higher Self เขาเป็นผู้ชี้ทางและนำพาของเรา ให้เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครที่ ใครที่อยากจะเชื่อมต่อกับ Higher Self หรือมีวิธีการไหนก็ เอ่อ ลองแชร์กันมาได้นะคะ เผื่อใครที่เชื่อมต่อได้ผลแล้ว หรือว่าใครกำลังฝึกปฏิบัติอยู่ก็สามารถแชร์ความคิดเห็นลงในคอมเมนต์ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ